อัจฉริยะ ประกาศถึง แม่แตงโม ต้องบอกเลยว่าวุ่นวายและบานปลายขึ้นเรื่อยๆสำหรับคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดาที่ตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายืดเยื้อมาเกือบจะ 4 เดือนแล้วแม้ว่าร่างของแตงโมจะถูกเผาไปแล้วแต่ก็มีเรื่องต่างๆเข้ามาอย่างมากมายก่อนหน้านี้แม่แตงโมได้ออกมาพูดถึงอัจฉริยะแบบไม่ไว้หน้าว่าไม่ควรไปยอมรับอัจฉริยะด้วยซ้ำด่าคนก็เก่งแม่ไม่ชอบอัจฉริยะไปไหนด้วยกันก็ไปด่าเขาแม่ไม่ชอบคนหยาบคายแบบนี้จะให้คุณแม่ไปยอมรับได้ยังไงไม่มีใครเทคุณแม่และคุณแม่ก็ไม่ได้เทใครมันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ที่จะเปลี่ยนทนายถ้าเราจะโง่ไปจ้างให้เขาว่าความซึ่งไม่ได้เป็นทนายก็ต้องแพ้คุณแม่รู้สึกหลงทางหลงผิดคุณแม่ไม่ใช่คนกินยาไม่ใช่ว่าเห็นคุณแม่เป็นผู้หญิงแล้วจะมาหลอกล่อทำอะไรได้ตามใจคุณแม่ดันไปโง่อยู่กับทนายเดชาและนายอัจฉริยะไม่ดูให้ละเอียดนอกจากนี้แม่แตงโมยังบอกกับทนายเดชาอีกด้วยว่าจะดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะในข้อหาหมิ่นเบื้องสูงจากคลิปคลิปหนึ่งงานนี้คงทำให้อัจฉริยะหมดความอดทนถึงขั้นออกมาฟ้องร้องดำเนินคดีกับแม่แตงโมมากถึง10ข้อหาโดยเจ้าตัวได้ไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าทางชมรมมีมติฟ้องร้องแม่แตงโมมากถึง10คดีนับตั้งแต่อยู่กับทนายเดชาเป็นต้นมาพร้อมเผยต่ออีกว่าเนื่องจากมีการให้การอันเป็นเท็จซึ่งทำให้ทางชมรมได้รับความเสียหายหลังจากวันที่ 20 กรกฎาคมจะมีการฟ้องมากถึง10คดีทุกคนที่อยากฟังคำตอบหลังการไต่สวนวันที่ 20 กรกฎาคมจะมีคำตอบให้กับทุกคนว่าเราจะไปในทิศทางไหนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็เหลือทนกับยายคนนี้มานานแล้วเพราะมีการพูดไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเลยให้ร้ายเรามาโดยตลอดก็เลยต้องดำเนินคดีอาญาทั้งฟ้องตรงหรือแจ้งความรวมแล้วไม่ต่ำกว่า10คดีเท่าที่ผมทราบทนายความถอยจากแม่แตงโมไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่2คนขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ